เห็นเลข
วันนี้ก็เห็นเร็ว เลข58ชัดมาก
อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตไปดูมั่งเนาะ
นี่ครับนี่เดี๋ยว
นานๆหน่อยไม่เป็นไรอ๋อของอองซูมมานานหน่อย
ยังไม่เห็นเลย ตรงไหนแล้วอ่ะ นี่ครับนี่ครับ58เห็นไหมครับนี่ครับนี่เลข5นี่เลข8ใช่ไหม ใช่ไหมครับนี่เลข5เลข8ผมก็เห็นแบบนั้นเนาะ
มาคุณเพชรเป็นเลขนะครับคล้ายๆเลข85เนาะตะแคงอยู่ นะครับชัดเจนเนาะ ไม่แน่ใจว่าอ๋อเป็นตัวนูนแล้วก็เหมือนมีคนมาขีดเป็นเลขไว้ อันนี้ก็เห็นชัดเจนเนาะข้างหน้า85จะเป็นเลข3เลยเนาะ หรือ9สักอย่างหนึ่งนะครับแต่เป็นแนวตะแคงเนาะ อันนี้ชัดเจนนิดนึง เดี๋ยวเราดูตัวอื่นกันเนาะ
งานคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่ด้วย
ครับก็เท่าที่เห็นเลขในวันนี้นะครับที่เห็นขอนที่ยังอยู่ประจำครับ ตัวสุดท้ายที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็น
926หรือว่า
926นะครับ
926 หรือ526ว่ะเฮ้ยชัดเลยเนาะเนี่ย
926 ครับหรือ9เลยไม่รู้นะเดี๋ยว
926ป่ะ
ใช่เดี๋ยวผมก๊อปให้
เฮ้ย
นะเอาแล้วครับนี่ครับเป็น9เนาะ
ดึงออกมาหน่อยดิไม่ชัดนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับที่พีเอสบอกว่าเป็น 926
2 6
หรือว่า526ก็ได้
นี่นะครับ
หุยชัดว่ะ
เอาแล้วครับผมพอแล้วผมพอแล้วผมพอแล้ว
เฮ้ยชัดจริงชัดจริง เออ691ป่ะ690หรือเปล่ามัน690ไหม เหมือนหนึ่งก็ได้เนาะ
แอดเห็นอะไรจ้า
เหมือน6เหมือน9เหมือน0
เดี๋ยวดูหน่อยนะใช่ไหม
เหมือน 691 690
อ๋อ6
ตรงนี้นะ 690หรือ691
เดี๋ยวลองซูมไปให้นะครับเดี๋ยวเผื่อใครสนใจเลขนี้ โอ้เป็น6เป็น 9เห็นเป็น6ใช่ใช่
อันนี้6นะ 6 9
9ใช่
อันนี้ไม่0ก็1น่าจะเป็น0หรือเป็น1ได้
ใช่ครับ
ประมาณนี้
อันนี้แล้วแต่เนาะว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรครับผม
ใช่ใช่ ก็เป็นเลขส่งท้ายประมาณนี้ท่านผู้ชม
ใช่ประมาณนี้ครับ
ก็ เดี๋ยวผมสรุปเลขให้ท่านผู้ชมนะครับ